สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านครับ วันนี้ 27 พฤษภาคม 2564 ครับ 6 ทุ่มเป็นต้นไปครับคืนนี้เช็คได้ครับเงินเข้าบัตร 1,000 บาทครับเป็นเงินเยียวยาเราชนะเข้าพันที่ 2 6 ทุ่มของวันนี้ 27 พฤษภาคม ถ้านับเวลาอย่างเป็นทางการก็คือเวลา 00.00 น.ของวันที่ 28 พฤษภาคมครับ กับเวลา 6 ทุ่ม 27 พฤษภาคม คือเวลาเดียวกัน เงินจะเข้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเยียวยาเราชนะ1,001ซึ่งเป็นพันที่ 2ก็จะเป็นการจ่ายเงินเยียวยาของรัฐบาลครบในกลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินนี้นำไปจับจ่ายใช้สอยได้ หมดเขตการใช้ 30 มิถุนายน 64 นะครับ เช็คได้โดยการโทรนะครับ 6 ทุ่มเป็นต้นไปโทรได้เลย โทรสอบถามที่หมายเลข สอบถามยอดคงเหลือเงินในบัตรนะครับ โทรที่หมายเลข 02 109 2345 ฟังเบอร์อีกครั้งนะครับ กดหมายเลข 02 109 2345 เมื่อโทรติดแล้วฟังสักครู่เสร็จแล้วกด 3 นะครับ เมื่อกด 3 แล้วฟังสักครู่จากนั้นก็กด 8 กด 8 นี้เป็นการเช็คยอดวงเงินคงเหลือของ โครงการเราชนะนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะให้กดเลข 16 ตัวหน้าบัตรตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หรือเลข 13 ตัวบัตรประชาชนเจ้าของบัตรตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมท่านก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับกด ตามเขาบอกหลังจากนั้นเขาให้กดรหัสคู่บัตร ATM 6 หลักนะครับรหัส ATM คู่บัตร 6 หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็ทำตามเขาบอกหลังจากนั้นก็จะได้ฟังยอด สำหรับท่านที่ใช้เงินโครงการเราชนะหมดไปแล้ว เมื่อฟังยอดปุ๊บเขาก็จะแจ้งให้ท่านทราบว่ามียอดเงินคงเหลือในบัตร 1,000 บาทก็แสดงว่าเงินเข้านะครับ เงินเข้าแล้วนะครับหลัง6 ทุ่มคืนนี้เช็คได้นะครับสำหรับคนที่ใช้เงินยังไม่หมด เช่นครั้งก่อนนี่เงินเข้า 1,000 ท่านเพิ่งใช้ไปสัก 800 ก็จะเหลือเงินอยู่ 200 ทำนองนี้ หลัง6 ทุ่มคืนนี้ท่านโทรใหม่ เงินพันที่เข้ามาใหม่ก็จะบวกกับยอดเดิมคงเหลือก็จะเป็น 1,200 ทำนองนี้นะครับ เพราะการโทรเช็คเบอร์นี้เป็นการโทรเช็ควงเงินคงเหลือในบัตรนะครับ ถ้ามียอดใหม่เข้ามามันก็จะบวกเข้าไป ใครยังไม่ใช้เลยตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็จะมีเงินคงเหลือในนั้น 1,000 พอ6 ทุ่มวันนี้เงินเข้าอีก 1,000 ก็จะกลายเป็น 2,000 โทรเช็คได้นะครับ สำหรับ วันนี้นำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ